นมข้นก็น่าสนใจนะเฮบอยก็น่ากินเหมือนกันเป็นเหี้ย
Run.
ไอ้เหี้ยนี่หายไปไหนแล้ววะ หนีเร็วกัน
สวัสดีครับผมแป๊กประกรณ์เองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำเครื่องดื่มสุดพิเศษนะครับ ที่ผมเพิ่งไปขโมยมานะครับ มาดูกันครับผมจะทำยังไงขั้นแรกนะครับผมจะใส่เฮลูบอยไป ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่นมข้น เชี่ยเจาะฝากันยังไงวะ แล้วไปทำยังไงว่ามีน้ำเปล่าวะเดี๋ยวมาแป๊บนึง
A few moments later.
ใส่ประมาณนี้พอฟังนะ โอเคนะครับกลับมาแล้วครับ ใส่เพิ่มใส่เพิ่มใส่เพิ่ม เฮียไม่มีช้อนอีกเฮียช่างแม่ง
หนีกูไปไหนไอ้สัตว์มึงเก่งจริงไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้เหี้ยกูเจอมึงแล้วไอ้เหี้ยเอ้าเฮ้ย
เอาเฮีย
อร่อยมากเลยเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย ยี่ นี่
Surprise, motherfucker.
เย็นว่าจะรัดเย็นว่าไอ้มึง มึงไง มานี่เลยไอ้เหี้ย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปน้ำของเรานะครับ
ใช่ไอ้โง่
ก็เอาไปทำตามก็ได้นะครับแต่อย่าลืมใส่น้ำแข็งล่ะเพราะว่ามัน
จืด
จืด
จืดและหวานหวาน
หวานเกิน
อย่าหาทำ
อย่าหาทำเลย
จ่ายตังค่าทีละบอยกูด้วยฮะ
อย่า
จ่ายตังทีละบอยกูด้วยเนี่ยทำมันจะคุ้มเลยอ่ะ
ใช่มึงจ่ายแล้ว
เดี๋ยวจ่ายวันพรุ่งนี้ครับ
เออ